Oh, oh. แล้วแต่นะ อยากจะทำตัวตามใครๆแล้วแต่นะ อยากจะเป็นอย่างที่ใครชอบก็ได้อะ แต่สำหรับฉันมันง่ายกว่านั้น แค่เธอยิ้ม โลกใบนี้ก็พร้อมจะยิ้มไปกับเธอ เธอน่ารักจริงๆนะน่าเชื่อฉันเธอ แบบไม่ต้องเยอะหรือน้อยกว่านั้น Be my eyes ก็ฉันเห็นคำว่าน่ารักเต็มไปหมดเลย Be my eyes ยิ่งเธอเพลอ ฉันยิ่งเพลอรักเธอจะตาย
และผู้ที่ได้รับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีได้แก่ คุณซีพฤกษ์และคุณนูนิวชวลินนักแสดงจากซีรีส์ Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนั่นเองครับ โดยซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นตัวแทนในการสื่อสารเพื่อกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศหรือ แอล จี บี ที คิว นะครับที่ซีรีส์นี้ได้แฝงเรื่องราวการสนับสนุนการสมรสเท่าเทียมครับแล้วก็การฝ่าฟันต่ออุปสรรคความรักของตัวละครนั่นเองครับนักแสดงทั้งสองท่านนะครับมีความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครได้เป็นอย่างดีจากเออนอกจากเคมีที่เข้ากันได้เป็นอย่างมากนะครับยังได้รับกระแสตอบรับ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับจนทำให้แฮชแท็กนะครับ Cutie Pie ติดเทรนด์ Twitter เมืองไทยนะครับอันดับหนึ่งเกือบทุกตอนออกอากาศเลยครับเพราะฉะนั้นครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีคุณซีบึกและคุณนูนิว
ครับเอ่อ ก็สวัสดีครับ ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอขอบคุณสำหรับรางวัลนักแสดงวายแห่งปีมากๆเลยครับแล้วก็ขอบคุณทางฟีดมากๆเลยนะครับที่ เห็นถึงความสามารถในด้านการแสดงของพวกเราครับและเห็นถึงความสำคัญของซีรีส์วายแล้วก็วงการวายด้วยครับเพราะว่าผมพวกเราก็คิดว่าซีรีส์วายเนี่ยก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญมากๆอย่างหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ
อุ้ยตื่นเต้นมากเลยฮะ ใช่แล้วครับผมก็ขอบคุณทาง FEED มากๆครับผมที่ทำให้หลายคนมองเห็นถึงซีรีส์วายในเมืองไทยนะครับผมได้เห็นความสามารถของนักแสดงในเมืองไทย แล้วก็ทีมงาน production เบื้องหลังนะครับผมเพราะว่าเราเราเป็นคนหนึ่งที่อยากทำเบื้องหลังมากๆเลยเราเลยรู้ว่า process ในการทำผลงานชิ้นหนึ่งอ่ะมันมีหลายอย่างแล้วมันเหนื่อยมากๆนะครับผมก็ขอบคุณทางสื่อ FEED ด้วยนะครับผมที่ จัดงานดีๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางสื่อสาร สื่อมวลชนทุกอย่างนะครับผมที่เอ็นดูแล้วก็ support ZeeNunew นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่สำคัญก็ขอบคุณซนๆทุกคนนะครับผมซันชายทุกคนนะครับ แล้วก็นานูทุกคนนะครับผมที่คอย support เป็นกำลังใจให้เราสองคนมาจนวันนี้ที่ได้มายืนจุดนี้ครับผมก็ ขอมอบรางวัลนี้ให้กับทุกคนครับ
ขออีกนิดนึงนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องขอบคุณดูมันดีมาก ๆ เลยครับ ที่เป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดเลย And we want to thank you Interfans for support our community and our series. 最后想感谢大家对我们的支持，希望大家会继续我们的นะครับ
ขอพูดคำหนึ่งได้ไหม วอไอนี่ ขอบคุณทุกคนมากครับ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับนักแสดงวายแห่งปีคุณซีและคุณนุนิว เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับลำดับต่อไปครับผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารขึ้นบนเวทีเพื่อถ่ายภาพครับอันดับแรกผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญ คุณปานบัวบุญปานนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท มติชนจำกัดมหาชนเรียนเชิญครับ